นี่ครับ รีวิวจัมโบ้ครับจัมโบ้ เอาแบบไม่ได้เหมือนตอนวิ่งนะ ให้ท่านผู้ชมได้ดู เค สิบสาม ซี ครับ ใหญ่จัด หม้อลมตัวเสียครับ เค สิบสาม เกียร์ตัน อันนี้เกียร์กี่รอบครับเนี่ย
เกียร์สิบรอบครึ่งครับ
สิบ โอ้สิบรอบครึ่งพอดีเนาะ
ลงท้ายจุดเก้า
ไอ้เจมไปถ่ายแล้วเขาถ่ายดีๆชัดๆภาพสวยๆนะมึงไปทำ
ฮะ รีวิวรีวิวหน่อยรีวิว
ไปถ่ายหน้ารถคนอื่นเขาระวังไว้นะว่ามีผู้หญิงนั่งคนเดียว
<laughs>
เมียเห็นก็กลัว
นี่เป็นหก ซีครับผม
ทีมงานฝั่งเนี้ยคันเนี้ยเด็ดสุดแล้วนะมึง
ล็อกกี้หก ซี
เจม
ฮะ
ทีมงานฝั่งเนี้ยคันเนี้ยเด็ดสุดแล้วนะ
ไอ้หนู ถ้าถ้ามันไม่ มันไม่ลกทุก มันไม่ลกทุกแบบนี้นะมันจะสวยอะเนาะ
ให้ท่านผู้ชมได้ดู ล็อกกี้หก ซี ครับไม่ธรรมดา โอ้ นี่ครับชลบุรี ชลบุรีแบบนี้นะครับชลบุรี
มันเยอะเลยแหละ
สวยนะคันนี้สวยสวยสวย
เพราะว่า เขาที่เป็นเป็นวิกไง แต่วิกที่สิบหกเขาเขายังไม่มา
เนี่ยมาลมใหญ่
ยังไม่ได้ส่ง
โอ้แต่ก็ลูกใหญ่นะวะ
หก ซี เทอร์โบ
แล้วเนี่ยร้อย
ไม่ใหญ่ยาวเลย
ชุดนี้ยังไม่ส่ง
แรงทุกคันเลยฝั่งเนี้ย
เพราะว่า
วิ่งเทียบไม่ติดเลยถ้าวิ่งทางเดียวกันโอ้โห มุ่น
ส่ง
นี่คันเนี้ยแรง
ส่งไปสี่ร้อยกว่าเที่ยว
ไปดูล็อกเล็กล็อกเล็กหน่อย
ทีนี้ก็ โบ๊ทเพิ่งมากี่วันแล้วสองวันนี้
ถ่ายถ่ายให้ดูดูล็อกเล็กก่อนดูล็อกเล็กก่อน
ไอ้เจมไปเอาอะไรยิงออกเลยไปไหนวะ ไอ้เหี้ยเอ้ยน้ำซุปอ่ะ
อะไร
ไอ้น้ำมึงเก็บลงเลยน้ำซุปมึงอ่ะ
เดี๋ยวไปฝากไปลงป่าปามด้วย
เฮ้ย แม่ประเด็นที่วางน้ำซุปเฮ้ยรถไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เจอคันเนี้ย
ล็อกเล็กอ่ะไอ้ฝั่งนู้นน่ะโจจะมีรถเมล์ผ่าน
หัวยาวแปลงคันนั้นอ่ะ
คันเนี้ย คัสซีหัวยาวต่อกันสองชั้นเนี่ย
เออแปลงแปลงมาแปลงหัวยาวขึ้นมา
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเฮีย
เดี๋ยวแปลงอีกคัน
เดี๋ยวให้ก๊อตมาจากการ
ก็จะต่อยสามเสาเดี๋ยวเอามา เหมือนกันที่เลยต่อกันเนี่ยเอาคันนี้ต่อให้สามเสา
วันนี้จะมาแล้วนะ
ฮะ
แต่ได้แค่จ่า
แค่จะเห็นถ่ายรูปฝนตก
ส่งโลไปแล้วนะ
ไอ้ก้อนมาไปฝั่งนู้นเลยมึงเดี๋ยววิ่งเกะกะเขาไปฝั่งนู้น เจ๊มึงเอาไอ้ก้อนไปด้วยนะ เกะกะมึงเกะกะ
โอ้โหเดก้าหัวเดก้าสองเจ็ดนะครับ โอ้เราไม่เคยเห็นแบบนี้เนาะโอ้ เครื่องอะไรครับ เครื่องอะไรเดวู เดวูนะท่านผู้ชม เครื่องเดวูครับเป็นล็อกเล็กเนาะ โอ้
โอ้ก็พยายามสั่งให้เราอย่างนี้
คิดจะแซงต้องแรงกว่านี้นะครับน่าให้ดูให้ดู แต่แรงครับแรงแรงจริงนะ นี่ชลบุรีของแท้
เมื่อกี้แรกเอาแห้งๆแล้วก็ก็ชูก่อนโอ้เจ๊พลิกกันแล้วปุ๊บ
คันนี้แต่ก่อนเป็นกองใหญ่นะเป็นกองอะไรนะสิบสองไอจีก้าอะไรอะ
ติด
ต้องต้องเข้าใจสิบล้อเขาบ้างในเมืองแม่งขายเป็นลูกหลังนะเว้ยอย่างเงี้ย
ติดบุกี้อ่ะ ตาลุง
มือไม้พองที่หายหมด
ลุงลุงลุงคนนั้นอ่ะ
แล้วไม่จำเป็น
ลุง
พี่ลงนี่ก็แรง
ลุงโม่ที่ป่าอ้อยเหลืองๆอ่ะโอ้ยนี่นี่แกสงสารแกเนาะวิ่งสามเที่ยววิ่งแอะเนี่ยไปตั้งแต่นี่แค่นี่น่ะ